ลอกกันทำไมวะ
ไปไปดีฮะไปแปลงอยู่ข้างๆฮะ ฮะ แต่ทีนั้นแบบขอแบบบันทึกเลยขอแบบบันทึกเลย
คือมันมันเรียกคนละอย่างกันไงเราสองคนเรียกคนละอย่างกัน
คำถามมีอยู่ว่าสถานที่ไหนกันเอ่ยที่ทั้งสองคนชอบไปและประทับใจที่สุดสามสองตอบครับผม
ไม่ อ่ะผมผมจะเท้าความก่อนว่าบ้านปลายไม้คือกับบ้านต้นไม้คืออันอันเดียวกัน อ่า แต่พวกในในฝูงเพื่อนน่ะเขาจะเรียกว่าบ้านต้นไม้แต่ว่าชื่อจริงๆ
อ่า
ชื่อจริงๆของเขาคือบ้านปลายไม้อ่า
ของสถานที่เนี้ยคือ อ่าแล้วเราก็ไปด้วยกัน
อ๋อ รู้แล้วเพื่อนๆเรียกบ้านต้นไม้แต่ว่าถ้าสองคนเรียกเรียกบ้านปลายไม้
บ้านต้นไม้ บ้าน ไม่ไม่
คือชื่อของเขาเนี่ยคือชื่อบ้านปลายไม้
อ๋อชื่อบ้านปลายไม
อ่าเป็นเป็นสถานที่ที่เราไปถ่ายซิงซิงสตอรี่ใช่
้
อ่าแล้วไปอะไรอีก
ไปถ่ายเพลงอะไรวะ อะไร ใจพูดไม่ได้
อ่ะแล้วแล้วถ้าไม่ได้ไปถ่ายเพลงเราไปอะไร
ไปกินน้ำโค้กเล่น
อ่า ดื่มด่ำดื่มด่ำนิดหน่อยเด้อ
เป็นบรรยากาศ
ดื่มแบบบรรยากาศเงี้ย
ใช่
อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วกันอันนี้ไม่อันนี้ผมจะไม่ให้เขียนนะผมขอแบบดนตรีระทึกเลย อ่า อันนี้ผมจะไม่ให้เขียน